สวัสดีครับห่างหายกันไปนานนะครับจาก ช่องทุเรียนปลูกแบบโบราณนะครับก็ช่วงนี้ก็จะมีงานเยอะครับก็ย้ายต้นไม้นะครับ ก็ย้ายต้นพันธุ์ทุเรียนก็หลายพันธุ์นะครับตอนนี้ที่มีเข้ามาก็มีพวกกบครับกบจำปา กบสุวรรณกบเล็บเหยี่ยวนะครับขาทรายนะครับทุเรียนดีของปัตตานี ครับหลายตัวครับเข้ามาก็ราคาย่อมเยาครับเป็นถุงเล็กนะครับราคา120 บาทก็มี150 บาทก็มีนะครับก็สามารถมาจับจองกันได้นะครับมี หลงลับแลมูซาคิง704มาเลแท้นะครับอ๋อนะครับตอนนี้นะครับเรามาดู พันธุ์นะครับก็คือ ลูกศิษย์ครับส่งมาให้อีกแล้วอันนี้ครับเป็นกบ เขาเขียนป้ายว่ากบ แม่เท่านะครับหนามคล้ายคลึงนะครับหนามคล้ายคลึงกบแม่เท่าแต่เนื้อในไม่ใช่นะครับเนื้อในเป็นกบหน้าศาลนะครับนี่ครับลักษณะของกบหน้าศาล ดูนะครับนี่นะ เนื้อในเป็นกบหน้าศาลนะครับไม่ใช่กบแม่เท่านะครับถ้ากบแม่เท่าเป็นยังไงกบแม่เท่าก็จะเนื้อค่อนข้างจะเรียวรีกันนี้นะครับแล้วก็เนื้อบางกว่านี้ นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้ชมนะครับกบหน้าศาลก็สามารถมาซื้อพันธุ์ได้ที่นี่เหมือนกันนะครับดูนะครับเนื้อนะครับทรงผลนะครับจะป้อมๆหน่อยนะครับคล้ายกบหน้าศาลกบตาขำแล้วก็กบ ไม่ใช่ครับสินสมุทรนะครับ พวกนี้นะครับสาเกนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ กบพิกุลด้วยนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของกบ ตะขำนะครับซึ่งมีรสมันแล้วก็มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ไว้นานมากครับนี่ไว้จนงอมมากนะครับยังไม่เหม็นเลยครับ ถือว่าเป็นทุเรียนที่ดีมากนะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสกันนะครับ นี่คือลักษณะ texture ที่เกินหลายวันแล้วนะครับผ่าให้แม่ชิมนี่ก็จะประมาณ5วันแล้ว นะครับสำหรับทุเรียนอันนี้ก็จะเละหน่อยนะครับคือผมจะชอบกิน texture ประมาณนี้นะครับก็จะนิ่มหน่อยนะครับบางคนก็จะชอบที่เซ็ตตัวเมื่อวานเมื่อมะรืนนะครับแม่กินที่เซ็ตตัวเป็นกรอบๆนะครับแม่ก็บอกว่าหวานมากนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับว่าไอ้งอมๆเนี่ยที่ผมชอบนิยมกินเนี่ยเป็นไง รสชาติดีมากครับ หวานมัน balance กัน สไตล์กบครับก็จะมีความหวานความมันอยู่ประมาณ ปีนี้ฝนตกเยอะนะครับภาคตะวันออกก็จะมีความรู้สึก มันอยู่ที่ประมาณ75คูณ75นะครับหวานมัน75คูณ75เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดกัน ถือว่าคุณภาพสูงมากครับ เมล็ดลีบนะครับแบน นะครับสไตล์กบตะขำเลยครับ กบตะขำที่ดี นะครับมาซื้อต้นพันธุ์กันได้ครับที่สวนฟ้าใสนะครับ ตระกูลนี้แหละครับ ตระกูลกบพิกุลกบหน้าศาลเนี่ยเรามี นะครับ รสชาติดีมากนะครับโดดเด่นเรื่องหวานมัน balance นะครับก็คือทุเรียนรสที่ผมทาน นะครับผมจะนิยมทานทุเรียนรสนี้นะครับ ก็ เมล็ดก็ลีบด้วยนะฮะ น่าสนใจมากนะครับ กบสายตะขำนี่ เหมาะกับคนกินทุเรียนรสจัดจริงๆนะครับ ถ้ากินรสแบบว่า หมอนทองรสชนีเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ซื้อไปปลูกนะครับ ก็ค่อนข้างจะ เข้มข้นนะครับ แล้วก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมสวนสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้เรามีต้นพันธุ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของสาลิกานะครับ ก็จะอยู่ในดง หญ้านิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะมีทุเรียนเข่งน้อยนะครับ ก็จะเริ่มทำกันจริงๆจังๆ ก็เดือนมิถุนา นะครับ ต้นนี้ก็เริ่มป่วยครับ ต้นในคลิปก็เริ่มป่วย เรื่องจากการใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปเยอะไปนะครับ อย่าไปใส่มันเลยครับ ปุ๋ยเคมีใส่อินทรีย์ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์มูซาคิง704เห็นไหมครับ ใบสวย อันนี้เป็นกบสุวรรณ อันนี้หมอนนนนะครับ ก็เริ่มเป็นหางๆแล้ว อันนี้ขุนนนนะครับ อันนี้กบจำปานะครับ ใบคล้ายคลึงกับ ไอ้เจ้า นกหยิบนะครับ แต่ว่าใบเขาจะเล็กกว่านะครับ ใบอ้วนแบบนกหยิบนะครับ นั่นก็คือนกหยิบนะครับ นี่คือชะนีโบราณตัวมันนะครับ ไม่ใช่หวาน อันนั้นขาทรายครับ และอีกตัวก็จะเป็นกบเล็บเหี่ยว และตรงนี้ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ที่คุณต้องการนะครับ ก็จะมีตั้งแต่กบตะเหมยมีอะไรเยอะแยะครับ ที่ทำไว้ใส่ตะกร้า ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่เราตัดรากให้แล้ว นะครับ สามารถปลูกได้โดยไม่ต้องไปคำนึงว่ารากมันขดรากมันขอดนะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ของลูกค้านะครับ ที่สั่งทำ ส่วนใหญ่ก็จะออเดอร์กันเยอะครับ ปีนี้ นะครับ แต่ก็จะเป็นสายพันธุ์ต่างๆแล้วดูถุงทิ่มนะครับ นี่คือทุเรียนทิ่มถุง ก็ ปกติครับทิ่มได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ พวกเพี้ยพวกอะไรเนี่ยมาเล่นงานเนี่ยครับเนี่ยก็เริ่มมีเพี้ยแล้วนะครับ เนี่ยเพี้ยหอยเริ่มเล่นงานแล้วครับต้นนี้ก็ต้อง ฉีดยาบ้างครับ ฉีดไซเปอร์ฉีดอะไรไปครับ เพื่อป้องกันเพี้ยหอยบ้างนะครับ อันนี้ทิ่มถุงเห็นไหมครับ ปกติแล้วครับ เยี่ยมยอดทิ่มถุงนี่คือดีที่สุดนะครับ เทคนิคการปลูกทุเรียนไม่เสียเวลาแล้วก็ปลูกง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อต้นพันธุ์ที่ชัวร์ เรื่องรากไม่คด ก็ซื้อพวกตะกร้าครับ โอเคครับสวัสดีครับ